สวัสดีครับ คลิปนี้เรามารู้จัก 3 วิธีลดน้ำตาลในเลือดที่ได้ผลและยั่งยืน มี 3 หัวข้อสำคัญดังนี้ 1. การสร้างนิสัยใหม่ที่ไม่ติดความหวาน 2. การงดอาหารว่างระหว่างมื้อ 3. การเลือกกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน คือคาร์โบไฮเดรตที่ถูกแปรสภาพจากธรรมชาติไปไม่มากนักครับ การลดน้ำตาลในเลือดที่ได้ผลดีและยั่งยืนคือ ลดการติดความหวานโดยการเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารและเครื่องดื่มให้มีรสชาติหวานน้อยลงจนเป็นนิสัยใหม่ของเราครับ การลดการติดหวานคือการไม่ติดรสชาติหวานทั้งความหวานที่มาจากธรรมชาติเช่นน้ำตาลและความหวานที่มาจากสารสังเคราะห์ที่ให้ความหวานหรือสารแทนน้ำตาลครับ เริ่มจากการชิมรสชาติของอาหารก่อนที่จะปรุงเพิ่ม เช่นก๋วยเตี๋ยวอาหารที่มีน้ำซุปมีน้ำราด ส่วนเครื่องดื่มเลือกเครื่องดื่มที่หวานน้อยหรือไม่หวานครับ เทคนิคลดน้ำตาลในเลือดเทคนิคที่ 2 คือการงดอาหารว่างระหว่างมื้อ ซึ่งจะช่วยให้ระบบเผาผลาญพลังงานน้ำตาลในร่างกายทำงานได้อย่างต่อเนื่องมีประสิทธิภาพ ช่วงเวลาระหว่างมื้ออาหารหลักและช่วงเวลานอนจะเป็นช่วงที่ระบบเผาผลาญพลังงานน้ำตาลได้ต่อเนื่องมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ การงดของว่างระหว่างมื้อ เช่น ขนม เครื่องดื่มรสหวาน ผลไม้รสหวาน การงดระหว่างมื้อจึงเป็นการพร่องพลังงานน้ำตาลในเซลล์ ร่างกายจึงสามารถนำน้ำตาลในกระแสเลือดมาเก็บเข้าเซลล์ได้มากขึ้น จึงเป็นการลดน้ำตาลที่เกินในกระแสเลือดครับ สำหรับอาหารหลักในหมวดคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเมื่อถูกย่อยและดูดซึม จะแปลงไปเป็นน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือด ดังนั้นเราควรเลือกคาร์โบไฮเดรตธรรมชาติที่ผ่านการแปรรูปน้อย เพราะยังมีคงใยอาหารอยู่ อย่างเช่นข้าวกล้องธัญพืช ขนมปังธัญพืช ผลไม้กินแบบทั้งผลไม่คั้นเฉพาะน้ำ ส่วนอาหารเส้นให้เลือกประเภทที่มีใยอาหารสูง เช่นเส้นพาสต้า เส้นธัญพืช หรือเส้นโฮลวีตครับ ใยอาหารนอกจากมีในข้าวและธัญพืชแล้ว ยังมีมากในผักครับ ใยอาหารช่วยใน2กลไกหลักๆของการลดน้ำตาลในเลือดดังนี้ 1. ใยอาหารช่วยชะลอการดูดซึมคาร์โบไฮเดรต แป้งและน้ำตาล ในระบบการย่อยและระบบดูดซึมสารอาหาร ทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดค่อยๆถูกเพิ่มถูกเติมเข้าไป ส่วนร่างกายเองก็ค่อยๆนำน้ำตาลในกระแสเลือดออกมาใช้ เราจึงสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับ กลไกที่ 2 ใยอาหารสามารถดูดซับน้ำตาลได้ จึงช่วยดูดซับช่วยลดน้ำตาลจากในอาหารเองที่เรากิน และใยอาหารยังไปกระตุ้นต่อมที่อยู่ในลำไส้ส่วนปลายครับ ให้ส่งสัญญาณความรู้สึกอิ่มไปที่สมองด้วยครับ นอกจากการสร้างนิสัยใหม่ที่ไม่ติดหวาน การงดอาหารว่างระหว่างมื้อ การเลือกกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนแล้ว ยังมีวิธีอื่นๆที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ดังนี้ครับ การอ่านฉลากโภชนาการข้างหีบห่อ เพื่อดูค่าปริมาณน้ำตาลหรือค่าพลังงานจากคาร์โบไฮเดรต เพื่อสามารถเลือกอาหารที่ไม่ให้พลังงานมากเกินไป ไม่แปลงไปเป็นน้ำตาลในกระแสเลือดมากเกินไปครับ รวมถึงการเพิ่มกิจกรรมเพื่อให้เกิดการเผาผลาญพลังงานน้ำตาลในร่างกาย เช่น การควบคุมอาหารที่เรียกว่า intermittent fasting และการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอหรือ anaerobic ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพดี สุขภาพดีเริ่มต้นได้ที่ตัดสินใจ และพบกับเนื้อหาด้านสุขภาพดีๆกันใหม่ในคลิปหน้าครับ